สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ปาดปาด วันนี้ผู้ต้องหาไปบริจาคเลือด ตามคำแนะนำของทนายบางคน ที่แนะนำให้ทำความดีเพื่อเอาไปยื่นอุทธรณ์ในชั้นศาลว่าทำประโยชน์ให้สังคม แต่มันสายไปเสียแล้วนะจ๊ะไอ้พวย สร้างภาพ คนอย่างมึงไม่มีทางคิดและทำเองได้แน่นอน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ยิ่งสร้างภาพมาก ยิ่งเป็นผลลบ คนยิ่งเกลียดเข้าไปอีก ทำยังไงก็ดูปลอม คนเขาดูออก เรื่องเหี้ยๆสร้างภาพให้ดูน่าสงสาร มึงคิดได้เหรอ ไปเอาเลือดชั่วออกสิไม่ว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ใครได้เลือดมันคงจะซวย อีอี อย่าส่งต่อเลือดมันไปโรงพยาบาลจังหวัดอื่นนะจ๊ะ บอกตรงๆ ไม่เคยเห็นครับ ที่มันทำด้วยใจอ่ะ เห็นแต่มันสร้างภาพล้วนๆ และกลาง มีแต่ทำเก่งและกลางอวดชาวบ้าน ทุย นี่เหรอคนดี ทุยทุยคนดีแบบนี้ พิมพ์ เอสสดชื่น โนน ใช่ของจริงทำบุญ ไม่เอาหน้าครับ ขออย่านะคะ อย่าเอาเลือดชั่วๆของมันนะคะ มันเคยทำบุญให้น้องชมพู่ไหม ตั้งแต่ดูมาเป็นปีกว่าแล้ว ไม่เคยเห็นทำให้น้องนะ แม้แต่ตรงธาตุที่เก็บกระดูกก็ไม่เคยไป สะทุนมาก วันหาคอนเทนต์ สร้างภาพ อุทธรณ์อะไรกันหนอ การตัดสินเรื่องต่างๆ ศาลท่านเป็นคนใช้ดุลพินิจและสั่ง ไม่ใช่พวกมันจะไปสั่งศาลได้ซะหน่อย ถ้าใครได้เลือดชั่วของผู้ต้องหาไป คงจะซวยเอาเลือดชั่วเข้าร่างกาย หรือว่า เลือดผู้มีบุญบารมี มันแรงนะ สร้างภาพให้ตัวเองดูดี อ้าวบริจาคเลือด FC หน้าโง่ช่วยบริจาคเร็ว ทำดียังไง ก็ ไม่ได้ มันต่างกรรมต่างวาระ ศาลท่านคงไม่โง่หรอก คนดีที่มีแต่จิตใจกุศล เวลาเขาทำบุญเขาทำด้วยใจ ที่มีจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์ ไม่เสแสร้งแกล้งทำเอาหน้า และไม่ต้องรอให้ใครเขาแนะนำจ้า บริจาคไปก็เท่านั้นทำอะไรกับน้องผลไม้ไว้ กรรมกำลังทำงานจ้า บุญและกรรมหักล้างกันไม่ได้ มันทดแทนกับชีวิตน้องชมพู่ได้เหรอ ศาลโปรดให้ความยุติธรรมกับน้องชมพู่ด้วยนะคะ อย่าลดโทษให้มันต้องประหารชีวิต ให้ตายตามน้องชมพู่เท่านั้น นี่หรือการทำดี งั้นนักโทษ เรียงตัวเข้าบริจาคกันเป็นแถว หนึ่งชีวิตอันบริสุทธิ์ กับเลือดหนึ่งถุงนี่นะช่างคิดได้ กลางขนาดนี้ ไม่ควรให้ประกันตัว อยากทำอะไรก็ทำไป แต่หลักฐานมีอยู่ยังไงก็ไม่ลดโทษให้หรอก บาปที่ทำกับน้องชมพู่ บริจาคเลือดยังไง มันก็ล้างกรรมไม่ได้นะ ไอ้พล มีอย่างเดียวยอมรับสารภาพติดคุกซะ จะได้หมดกรรมในโลกมนุษย์ ไปรับกรรมต่อ ตอนตาย กับพยายามอีกรอบถึงจะหมดกรรมนะไชย์พล ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวนี้เขาทำแบบนี้แล้วจะพ้นคดี ใครมีคดีก็ไปบริจาคเลือดนะ แต่ขอเป็นเลือดดีนะ ไม่มีเลือดชั่วปนนะคะ ถ้ามันไม่ทำน้อง มันจะกลัวทำไม ทำความดีก็แก้กรรม คนไม่ทำผิด ไม่ต้องล้น มันลบล้างความผิดไม่ได้หรอกค่ะ สู้ต่อไป ทาเคชิ อย่างน้อยต้องบอกให้กินขี้แล้วคดีจากหนักเป็นเบา มันคงกินนะ ฮ่าฮ่าฮ่ารั่วไปหมดแล้วสมองมันไปหมดแล้วจ้า กรรมกำลังทำงาน ได้โปรด เลือดชุดนี้อย่าเอาไปให้ใคร เลือดเลวเลือดชั่ว มีแต่ความระยำ ใครรับไป มีแต่สิ่งอัปมงคล ซวยตลอดชาติ นักโทษประหารที่บริจาคร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ ก็ไม่รอดนะจ๊ะ ใครหนอเคยกล่าวไว้ เลือดผมมันชั่ว ไม่อยากให้ไป ติด อีเถิก แล้วเอาเลือดชั่วไปบริจาคให้คนอื่น รับกรรมต่อไปอีกเหรอ เวรกรรมแท้ๆ จริงไหมถามหน่อย เลือดบวกปล่อยให้อยู่ในคนเลวต่อไป ฝึกทำความคุ้นเคยกับเข็มหรือเปล่าครับ คนบางคนต่อให้ตายแล้วเกิดใหม่ ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวัดเป็นพันเป็นหมื่น เป็นหมื่นหลัง ก็ไม่สามารถลบล้างกรรมที่ทำให้เด็กบริสุทธิ์ตายอย่างทรมานได้หรอกครับ อุ๊ยตายตายไม่กล้า ใช้กลัวติดโรค สารพัดโรค โรคจิต โรคฆาตกร โรควิปริตอำมหิต จิตใจอันไร้ซึ้งความเป็นมนุษย์ มันล้างกับชีวิตคนได้หรือ ต่อไปให้มึงสองตัว ตัดแขนตัดขาบริจาค ก็ไม่ได้ลดโทษ ลดกรรมหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า คนเลวบริจาคเลือด มีแต่เลือดชั่วๆ ทำดีได้ดี แต่ความผิดที่มีต้องรับกรรม หมายถึงการกระทำนะครับ ไม่ได้หมายถึงใคร สรุปได้เลย ไม่ผิดตัวแน่ๆ ไอ้ผวยนี่แหละคือฆาตกรตัวจริง ที่ปล่อยให้น้องชมพู่ตายอย่างทรมาน